เนาะ <coughs> เพิ่นจะหวานโดดเกินไป ถ้าเฮาบ่ตัด นี่คุณยายก็จะเอาใบเตยออกเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาน้ำใบเตยออก คุณยายก็จะใส่กะทิกล่องคือเก่าแหละจะบอก จะบอกแต่ส่วนผสม ว่าของแต่ละอย่างที่เฮ็ดนี่ นี่คุณยายก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะใส่น้ำตาลมะพร้าว คนคนเดี๋ยวไข่แตก คอยตอกใส่ที่ละฟองเนาะเพื่อนๆบ่ต้องคนเด้อจ้ะบ่ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆบ่ต้องคนแห้งเนาะบ่ต้องคนแห้งใส่เกลือเพื่อที่ว่าจะให้ไปตัดตัดน้ำตาลถ้าหวาน ถ้าบ่เอาเกลือลงไปตัดเพิ่นก็จะหวานปลาแรมหวานโดดยายก็จะปล่อยปล่อยให้ไข่ค่อยค่อยสุกขึ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆค่อยสุกขึ้นคุณยายก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำน้อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนถ้าบ่หวานเกินไปคุณยายก็ค่อยจะเติมมีหยังแน่คุณยายก็จะให้เพื่อนๆอันนี้เอาเนาะเพราะว่าเพื่อนบางคนก็กินหวานกินบ่หวานจั่งซี้คุณยายก็จะบ่ได้เฮ็ดสูตรตายตรงเดี๋ยวคุณยายจะตักตักไข่ขาวให้เพิ่นพันไข่ไข่เหลืองไว้เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะจ้ะเพื่อนๆเวลาเอาไข่ลงบ่ต้องคนเด้อเพื่อนๆบ่ต้องคน เดี๋ยวคุณยายก็จะคอยตอกใส่ทีละฟอง เนาะ <coughs> เพิ่นจะหวานโดดเกินไปถ้าเฮาบ่ตัด นี่คุณยายก็จะเอาใบเตยออกเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาน้ำใบเตยออก คอยตอกใส่ทีละฟองเนาะเพื่อนๆบ่ต้องคนเด้อจ้ะบ่ต้อง คุณยายก็จะปล่อยปล่อยให้ไข่ค่อยค่อยสุกขึ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆ ค่อยสุกนะเพราะว่า กะทิอันขูดเพิ่นจะหายากเนาะ คุณยายบอกเอาหวานค่ะ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำน้อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนถ้าบ่หวานเกินไปคุณยายก็ค่อยจะเติมเดี๋ยวไข่ เดี๋ยวไข่เพิ่นจะแตก เอาบ่ต้องการที่ว่าจะให้ไข่แตกเนาะ คุณยายให้จะต้องการให้ไข่เพิ่นมาจากเพื่อนๆคอยให้เพิ่นเดือด นี่ไข่คุณยายก็จะตอกใส่ถ้วยไว้ เอาคอยตอกลงทีละฟองเด้อเพื่อนๆคอยเอานอกน้ำเย็นไว้นี่เนาะ นอกน้ำแข็งอัน <coughs> คุณยายจะนอกนอกน้ำมันธรรมดานี่แหละเพื่อนๆนอกน้ำธรรมดาเดี๋ยวไข่ เดี๋ยวไข่เพิ่นจะแตก เอาบ่ต้องการที่ว่าจะให้ไข่แตกเนาะ คุณยายให้จะต้องการให้ไข่เพิ่นมาจากเพื่อนๆคอยให้เพิ่นเดือด นี่ไข่คุณยายก็จะตอกใส่ถ้วยไว้ เอาคอยตอกลงทีละฟองเด้อเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นคุณยายก็จะเอาไข่ลงนะจ๊ะ ใส่เกลือเพื่อที่ว่า จะให้ไปตัดตัดน้ำตาล ถ้าหวาน ถ้าบ่เอาเกลือลงไปตัดเพิ่นก็จะหวานปลาแรม หวานโดดหวานเนาะจ้ะ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำน้อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนถ้าบ่หวานเกินไปคุณยายก็ค่อยจะเติม เนาะ <coughs> เพิ่นจะหวานโดดเกินไปถ้าเฮาบ่ตัด นี่คุณยายก็จะเอาใบเตยออกเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาน้ำใบเตยออก คอยตอกใส่ทีละฟองเนาะเพื่อนๆบ่ต้องคนเด้อจ้ะบ่ต้อง นี่คุณยายก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะใส่น้ำตาลมะพร้าว อันนี้ก็จะเป็นคุณยายก็จะเอาไข่ลงนะจ๊ะ เดี๋ยวยายจะปล่อยให้คอยเดือดขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าเดือดแห้งก็บ่ได้เนาะ อันของแต่ละอย่างเวลาเฮ็ดเฮาเฮารู้ส่วนผสมแล้วเวลาเฮ็ดเฮาก็กะเอาเนาะเพื่อนๆ คุณยายที่นิ้วก็ คุณยายก็จะใส่กะทิกล่องคือเก่าแหละจ้ะ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำน้อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนถ้าบ่หวานเกินไปคุณยายก็ค่อยจะเติม เดี๋ยวยายจะปล่อยให้คอยเดือดขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าเดือดแห้งก็บ่ได้เนาะเพราะว่า กะทิอันขูดเพิ่นจะหายากเนาะ คุณยายบ่เอาหวานค่ะ คุณยายก็จะใส่แป้ง บัวลอยที่คุณยายต้มไว้ลงไปเด้อจ้ะเพื่อนๆคุณยายจะใส่แป้งที่ว่า ห้องเฮานี่เลยเนาะจ้ะอุณหภูมิห้อง คุณยายก็จะ นี่ได้แล้วเนาะจ้ะ คุณยายก็จะใส่เกลือ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้าบัวลอยไข่หวานของคุณยายทิวนิ้วจ้ะไปตอกลงที่เราฟ้อง มื้อนี้ก็จะเป็นขนมหวานเนาะจ้ะเฮ็ดกินปีใหม่ ไปตอกลงที่เราฟ้อง มื้อนี้ก็จะเป็นขนมหวานเนาะจ้ะเฮ็ดกินปีใหม่ นี่เนาะจ้ะ มื้อนี้จะเฮ็ดสองสี สีขาวกับสีเขียวเนาะจ้ะเพื่อนๆ มาพันเพิ่นมาพันไว้ นี่จ้ะขนมคุณยาย เป็นบัวลอยไข่นี่เนาะจ้ะ มื้อนี้จะเฮ็ดสองสี สีขาวกับสีเขียวเนาะจ้ะเพื่อนๆ น้ำมันอุณหภูมิมัน คุณยายก็จะปล่อยปล่อยให้ไข่ค่อยค่อยสุกขึ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆค่อยสุกขึ้นใส่เกลือเพื่อที่ว่าจะให้ไปตัดตัดน้ำตาลถ้าหวานถ้าบ่เอาเกลือลงไปตัดเพิ่นก็จะหวานปลาแรมหวานโดดนี่เนาะจ้ะมื้อนี้จะเฮ็ดสองสี สีขาวกับสีเขียวเนาะจ้ะเพื่อนๆคุณยายก็จะคอยเคี่ยวให้ละลายก่อนเนาะ <coughs> คอยเคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลายบอกจะบอกแต่ส่วนผสม ว่าของแต่ละอย่างที่เฮ็ดนี่บอกจะบอกแต่ส่วนผสม ว่าของแต่ละอย่าง